สวัสดีครับผมนี่ก็ผมนะ ADMINKAO อีกแล้วนะ ก็คลิปนี้นะมันจะมาดูกันว่า ไอเทมฟรีนะผมไอเทมฟรีMagic Key นะผม นี่ สำหรับคนที่เป็น member นะ สามารถ จะมีแบบ นี่นะครับ สามารถรับกุญ Magic Key ได้นะครับผม ซึ่งกุญแจเนี้ยเอาไว้ทำ quest นะครับผม ซึ่ง quest มันนะก็ จะได้มา สักครู่นะADMINKAO ขอดูหน่อยนิดหน่อย อ๋อ เอ้ย สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันเอามาไงนะ เนี่ย ก็จำไม่ได้ละ มันเอามาจากวันที่1ไม่ใช่เหรอ มันเอามาไงอะ โอเค วันนี้นะผม ใครที่ต้องการต้องรีบซื้อละ ก็จำไม่ได้นะว่ามัน มันอยู่ไหนอ่ะ จริงๆคลิปนี้ไม่ได้ทำเกี่ยวกับซื้อไอ้ตัวนี้เลยนะ หรือว่ามันหมดแล้ว โอเค มาดูนี่ก่อนนะ เข้าเรื่องก่อน ก็เดี๋ยวก็ ดูกันนะครับว่าผมรับ2อันนี้จะได้ อะไรกันบ้างนะครับผม มัน member นะสามารถรับได้เดือนละ2อันนะครับผม ก็ได้เดือนละครั้งนั่นเองนะ ก็มาดูกันว่าADMINKAO นั้นจะได้อะไรกันบ้างเลย มาสมซิมาสมซิ เอ้ยไม่ใช่ หรือว่าถ้าคนจะมาซื้อครับ ซื้อก็ซื้อได้นะ200 AC ต่อชิ้นนะผม ผมก็ไม่ซื้อ <laughs> เราของฟรีแล้วก็เอาฟรีดิ <laughs> ไปนะผม quest อยู่ไหนวะ โอเค my sheet นี่ครับ โอเค my sheet นะ ดูเลย ได้อะไรบ้าง เยอะนะผม แม่งโคตรเยอะเลย ต้องเอาให้ได้หมดอะ ดูซิได้อะไร ได้อะไร ได้อะไร ได้หมวกแล้ว เฮ้ย ได้อะไร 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 ได้หมวกนะครับผม ได้หมวกหมดเลยนะ ก็มาดูกันว่าได้อะไรกันนะครับ <laughs> หมวกไก่อ่ะ น่าเป็นหมวกไก่เลยอ่ะ โอเคครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ได้หมวกไก่ของไก่อย่างเดียวเลย โอเค อยู่ที่ดวงนะครับผม ว่ามันสุ่มเยอะมาก มีไก่มาก มีโหดมาก ธรรมดา เนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ